ครับเรามาดูหลังจากที่เราได้แก้ปัญหา ของอาการเครื่องไม่ปั่นแห้งนะครับ ของ Panasonic รุ่น สิบหก กิโลอินเวอร์เตอร์นะครับ เราทำการทดสอบนะครับ หลังจากที่เราได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเราอยู่ในโหมด ปั่นละปั่นเหมือนเดิมนะครับอ่าในโหมดปั่นเหมือนเดิมกดสตาร์ทนะครับอ่า ดูการทำงานใหม่อีกรอบนึงนะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์เดินน้ำดึงแล้วนะครับ ดูซิว่าจะทำงานไหมนะครับ อ่าดูอาการนะครับอ่า ระบบเครื่องเริ่มทำงานปกตินะครับ สังเกตดูนะครับ ถัง ทำงานหมุน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ อ่า ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ อ่าดึงนะครับ สังเกตว่ามอเตอร์มันดึง ขอบคุณที่รับชม กับการ แก้ปัญหาของเครื่อง Panasonic สิบหก กิโล ขอบคุณครับ